หา หาป๊าป๊าใหญ่เลยป๊าป๊าอยู่ไหนวะ เอ๊ะ หาใหญ่เลย เอ๊ะทำไมมีแต่แม่ลงมาป๊าป๊าอยู่ไหนเนี่ย ป๊าป๊าอยู่ไหนใช่ไหม โหเจอหน้าทีแรกก็ดมก่อนเลยนะมึงอะ
ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊า